100 ปีผ่านไป บันบันตรงนี้นี่แหละที่ฉันจะขอทาน
ทำหน้าดุๆเร็ว
ดุดุได้ค่ะพ่อ
ใช่แล้ว
ตามมาค่ะพ่อ
เมื่อไหร่ฉันจะเจอคินนี่นะ ใช่
พ่อคะอีกนานไหมกว่าหนูอ่ะจะได้ไปเล่นน้ำกับเพื่อนเพื่อน
อีก
พ่อนั้นต้องการให้หน้าลูกดุๆหน่อย
เอ้ย อีกนานไหม เราถึง
ดุดุ
อีกนานไหมบันบันเราถึงจะ
แล้วมันหน้ายิ้ม
โอ๊ย อีกนานไหมเราถึงจะได้เจอ คินนี่ เพื่อนใกล้ชิดเรา ใช่ มี ขอ เงินหน่อยค่ะ ขอเงินหน่อยค่ะ
พ่อคะหนูขอเอาเงินไปซื้อขนมได้ไหม
พวกเราไม่กินขนมพวกเรากินสเต็ก
แต่หนูอยากกินขนม
สงสัยเราต้องใช้กีตาร์นี้แล้วล่ะ
เข้ามาเร็ว
เราเจออยู่ข้างทาง
เอาหนูด้วย
เราเจออยู่ข้างทางเราต้องเล่นกีตาร์แล้วล่ะ
พ่อ
ขอเงินหน่อยค่ะขอเงินหน่อยค่ะ
หนูอยากไป สระว่ายน้ำตรงนั้นน่ะ เนี่ยพ่อสระว่ายน้ำตรงเนี้ย
ติงติงติงเตเด้งติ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 ง
เดี๋ยวนะถ้ามันเพลงเราจำได้
เลยลูกไม่ต้องสนใจคนจนหรอกเราไปกันเถอะลูก
ติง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 
เปิดกระจกวัดดีไม่ดี
นั่นมัน
เราบอกว่าอย่าพูดดีกับคนจนไง
อ้าว ดูดิ
นะลูกมากินที่ร้านสเต็กกันแล้ว
นั่นน่าจะเขาน่าจะไม่ได้เรียกเรา เราร้องก่อนเราร้องต่อดีกว่า
สเต็ก5 ดาวเลยนะลูก อย่าลืมนะลูกถ้าเกิดเห็นคนจนนั้น ไม่ต้องอยู่ใกล้เขา
โอเค
ตึงตึง
กีตาร์หนูอ่ะ
งั้นพ่อจะเสียศักดิ์ศรี
เจ้าบันบัน นายคิดว่า
อร่อยอ่ะ
เจ้าบันบันนายคิดว่าเราร้อง
ว้า
เพลงเพราะไหม
ว
ลูกเดี๋ยวพ่อไม่ทำ
ขอบคุณนะ
ลูกเดี๋ยวพ่อต้องไปทำงานนะลูกเอาเงินทั้งหมดไปเลย
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะบันบัน ที่อยู่เพียงข้างเรา
ค่ะ
เราไม่รู้ว่าเราจะอยู่ไม่ได้ถ้าเกิดไม่มีนายนะ
พ่อขอหนูออกไปข้างนอกนะ
เดี๋ยวพ่อไปทำงานอย่าเล่นกับคนจนด้วย
ได้เลย
ตึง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 
บ๊ายบาย มินดี้
แฮ่
มินดี้ เมนดี้สวัสดี
คินนี่ต้องตัวใหญ่สิคินนี่โตแล้ว
อ้าว นี่เธออยากให้พ่อฉันรู้นะว่าฉันเล่นกับเธออ่ะ
เหรอ
ไปไกลๆเลย พ่อเธอให้มาเล่นกับเรา ไปเถอะคินนี่ พ่อเธอให้เรามาเล่นกับเรา
เข้าใจคุณนะ
ไป ขึ้นมาเร็ว
บ๊ายบายนะเมนดี้ว่าแต่จะขึ้นยังไงอ่ะบ๊ายบาย
มาเล่นกันที่คนรวยๆเปล่า
ได้
ว่าแต่ทำไมเธอเล่นกับคนจนคนนั้นเนี่ย
ฉันไม่ได้เล่นหรอกฉันแค่คุยอ่ะเพราะว่าเขาเคยอยู่
ขอเงินหน่อยค่ะ มีเงินให้หนูไหมคะ
เดย์แคร์กับฉันอ่ะ
มาเร็ว
มีเงินไหมคะ มีเงินไหมคะ
ไปเล่นเถอะ
มีเงินไหมคะ
อ้าวเธอหายไปไหน
อยู่ชั้นล่าง
นั่นละ
มาเล่นบาสเกตบอลกันเถอะ
จะแบบนี้นะ
มีแต่คนบูลลี่เรา แม้แต่คนนี้ยังเอาระเบิดของเล่นใส่ฉันเลย
เฮ้ยเราใกล้ชนะแล้ว
โอ๊ย เธอไม่ได้อีกแล้ว ไม่เชื่อ
เฮ้ย มาเล่นตรงนี้เปล่า
ได้ ตรงนี้สนุก
โอเคมาเลย
วิ่ง ได้ซ่อนหานะ
เฮ้ยเราไม่ได้บอกให้เธอเล่นตรงนั้นเราบอกให้เธอกินข้างล่างมันแค่ตกแต่งสำหรับพวกเด็กเฉยๆ
รู้นะ นี่
ทำไมเราถึงชอบโดนบูลลี่
เราเล่นซ่อนหากันเปล่า
พอดีแม่เราโทรมาเดี๋ยวเราต้องไปหาแม่เรานะ
โอเค โหไปหาพ่อที่หลัง
เรา ไป บัน เราไปที่อื่นกัน
พ่อบอกว่าห้ามเล่นกับคนจนแต่นั่นเป็นเพื่อนรักเราตั้งแต่เด็กนี่ แล้วเราไปหาดีกว่า
ไม่ใช่มันคือพี่น้อง
ไม่ใช่มันคือ
ไม่ใช่ไม่ใช่ทินนี่อันนี้คือพี่น้อง
นะโคม
นั่นเป็นพี่เรานี่ว่าแต่พี่เราอยู่ไหนอะ
พูดยังไงมันก็เข้าไหมตอนนั้นแหละ นั้นมันก็เข้า
ใครอะ
นะโคมเป็นคนเฒ่าแหละ
เธอคือใคร
ทำไมเราถึงโดนบูลลี่ตลอดเลย ที่นี่เราน่าจะทำ
เมนดี้เขาอยู่ไหนอะ
ที่นี่
เมนดี้เมนดี้ นั่นใครอะ เฮ้ยนั่นเพื่อนเรา
ลูก
เมนดี้
เฮ้ยเด็กเอ้ยตรงนั้น
อะไรล่ะคะ
ทำอะไรอยู่คนเดียวเหรอ
หนูไม่ได้ทำอะไรค่ะหนูเป็นคนจนนะคะ
โอ้คนจนเหรอน่าสงสารจังเลย เนี่ยเราเก็บมา2-3 บาทอะเอาไปเลย
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรเอาไปเถอะ
ไม่เป็นไรค่ะหนูไม่มี
เอาไป หนูเคยมีพ่อหรือเปล่า
เมนดี้
ไม่เคยอะค่ะ
เราอยากจะรับเลี้ยงหนูมากับพี่ปะล่ะ
เมนดี้
ไปกันเถอะ
เมนดี้
เข้ามาในรถของเราเข้ามาแล้ว
ไหนบอกเราจะเจอกันไง
นั่นมันคุณคินนี่เนี่ยตึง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 คินนี่
เมนดี้เธอไปอยู่กับเขาเถอะนะแล้วถ้าเราอยากเจอกันเราโทรหากันเถอะ
แต่เราไม่มีโทรศัพท์สักเครื่องเลยเราจะโทรหากันได้ไง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันให้พวกนี้ แต่เธออย่าให้พ่อฉันเห็นเถอะว่าฉันเล่นกับเธออ่ะเพราะพ่อฉันบอกว่าห้ามเล่นกับคนโจรนะดิ
ขอบคุณมากเลยนะ ขอบคุณมากเลยนะ งั้นเจอกันใหม่นะ
บายเดี๋ยวเราเจอกันที่สระว่ายน้ำกันใหม่
ได้
เดี๋ยวฉันโทรหาที่ฉันอยากโทร
เย้ ฉันได้พ่อใหม่
โทรหาเลยดีกว่าฮัลโหลเมนดี้
ฮัลโหล
เห็นไหมเราติดต่อกันได้แล้ว
หล่อฉันไม่เคยใช้อะไรแบบนี้เลยอ่ะ
ใช่แต่เธอต้องชาร์จแบตด้วยนะ
พ่อเราตายไปแล้ว
ลูก อยากรู้ป่ะทำไมลูกทำไมพ่อกำลังจะตายเพราะว่าลูกกระโดดออกจากรถ พ่อนั้นขับรถไม่ค่อยเก่งเพราะเมื่อพ่อเห็นลูกกระโดดออกจากรถพ่อก็เลยขับรถชนทำไมลูกต้องกระโดดออกจากรถด้วย
ตรงนั้นอะไรอ่ะทำไมมีรถอ่ะ
พ่ออย่าทิ้งหนู
ลูกอะทิ้งพ่อ
เมนดี้ฮัลโหล
ลูกอะกระโดดออกจากรถ พ่อนั้นตกใจพ่อนั้นก็เลยขับรถชน ลูกอะ
โทรหา
ฆ่าพ่อ
เมนดี้ดีกว่า ว่า
ติง
ไงเมนดี้
ติงติงติง
เมนดี้ งั้นไม่เป็นไรเธอเปลี่ยนชื่อก่อนเธอต้องทำเป็นคนรวยนะเธอเปลี่ยนชื่อทองก่อนเดี๋ยวฉันซื้อให้
พ่อ แต่ฉัน
นี่ฉันซื้อให้แล้วเนี่ย
แต่ว่าเธอจะช่วยพ่อฉันยังไงเธอช่วย พาพ่อฉันไปโรงพยาบาลหน่อยได้ไหม
ลูกอะ ลูกไม่ทำอะไรเลย ลูกกระโดดออกจากรถทำให้พ่อตกใจแล้วขับรถชน พ่อไม่ชอบลูกเลยลูกฆ่าพ่อ
เอ็นนี่ไม่ต้องไปสนใจเธอ เธออะเอา ชุดนี้ไปแล้วเดี๋ยวฉันจะรับเลี้ยงเธอ
พ่อไม่อยากอยู่กับลูกแล้ว ลูกนั้นทิ้งพ่อเลย
เธอใส่ชุดรวยๆไว้ไม่งั้นเดี๋ยวพ่อฉันบอกว่าฉันเล่นกับคนจน เร็วๆ
ได้เลยใส่ยังไงเหรอ อ๋อใส่แบบนี้ไง
แบบนี้
ขอบคุณนะ อันนี้แบรนด์
เร็วๆเร็วๆไม่เธอต้องใส่ชุดสีทองไม่งั้นเดี๋ยวพ่อฉันบอกว่าเธอเป็นคนจนเร็วๆเดี๋ยวพ่อฉันกลับมานะ
ได้เลย เดี๋ยวฉัน ใส่เร็วๆเลย
ปึ๊บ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 
ฉันซื้อเสื้อสีทองไว้น่ะ
แล้วเราคงเขียน
ปึ๊บปึ๊บ
แอบก่อน
สวัสดีค่ะพ่อ
อ๋อ นั่นเพื่อนคนรวยเหรอ ชุดนั้นดูรวยดีนะ ออกมาไม่ต้องกลัวเลย
ใช่ค่ะนั่นเพื่อนหนูเองมานี่เร็วไม่ต้องกลัวเมนดี้
เพื่อนเธอชื่อว่าอะไรเหรอ
ชื่ออ่ำ Mindy อะค่ะ
ชื่อนั้นคุณเฮผู้ชื่อว่าอะไรนะ
มินดี้ค่ะ
อ๋อสวัสดีแต่งชุดหรูดีนะ
มินดี้
ว่าแต่นั่นมันกลิ่นอะไรอะ อิวนั่นมันตดอะไรเนี่ย
ขอโทษค่ะจำไม่ได้เหรอ
ลูกทำไมลูกมีเพื่อนที่เหม็นตดจังเลยเนี่ย ตดเหม็นแก๊สพิษเลย
ขอโทษค่ะ
พ่อไม่ไหวเอื้อพวกแก๊สเหม็น
พ่อแต่หนูทนไหวนะพ่อ พ่อหนูเคยอยู่ในถังขยะมาก่อนช่างมันเถอะเมนดี้ไปเถอะ
แต่
เฮ้ย ทำไมเหม็นตดลงไปใกล้ๆ
ว้าวมินดี้หนี พ่ออยู่
ลูก
พ่อมานี่พ่อพ่อขับของมานี่
เป็นไงได้เงินเยอะยัง ว่าแต่เล่นกับแชทสนุกเปล่า
สนุก
ทำไมลูกเล่นกับคนตดเหม็นเนี่ย
โอ้พ่อจะรู้อะไรล่ะหนูคิดว่ามันหอมออก
จบแล้ว
คุณ เราทำมาได้แล้วมินดี้
ไม่เรายังตดอยู่เธออย่ามาใกล้ฉันออกไป
ไม่เอา โอ้ยเธอลงไปแล้วแบบว่าเราเป็นพี่น้องกัน
ออกไป ออกไป
แล้ว มัน
ออกไป เฮ้ลูก ลูกอยากเป็นลูกคนใหม่ของพ่อเปล่า
แต่
แต่ลูกต้องพูดแนวคนรวยนะโอเค พูดเลย พอเราไม่เล่นกับคนจน
นี่เดี๋ยวจะไปอยู่ในร่างเธอ มินดี้บ๊ายบาย
ครับ
เออ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
วันลินธรรมดา